Z T V.
สวัสดีครับทุกคนนี่ครับ The New Isuzu Mu X ครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ผมพามาดูแบบรอบคันเลยนะครับเพราะเป็นตัวใหม่นะครับและบอกเลยว่าตัวนี้นะครับใช้ชื่อว่า The Next Peak นะครับเป็นการ Facelift ที่น่าจะใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมากับเจ้า New Mu X เลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับคันนี้วันนี้เนี่ยผมเอาเจ้าตัว อาร์ เอส ตัวท็อปมาให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าผมว่าคนน่าจะสนใจด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยนะครับมีพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรอบคันเลยครับไปดูเลยครับ ต้องบอกเลยว่าตัวใหม่เนี่ยดีไซน์กระจังหน้ามันดูใหญ่และก็น่าเกรงขามมากๆนะครับโดยเฉพาะในตัว อาร์ เอส เนี่ยแต่ในตัวคันนี้นะครับเป็น อาร์ เอส นะครับมีโลโก้ อาร์ เอส มาให้แบบนี้นะครับพร้อมดีไซน์เส้นสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นกันรอบๆคันนะครับไฟหน้านะครับปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดู sleek เล็กลงมากขึ้นนะครับให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นผมว่าดูเท่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในตัว อาร์ เอส เนี่ยนอกจากที่มีรมดำด้านข้างแล้วบนหลังคาเนี่ยก็เป็นสีดำด้วยนะครับมีเฉพาะในตัว อาร์ เอส เท่านั้นบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเท่เลยครับในเจ้า New Mu X อาร์ เอส คันนี้ครับตัวนี้นะครับเป็นสี Air Grey Opaque นะครับซึ่งจะเป็นสีพิเศษนะครับของเจ้า The Next Peak ตัวใหม่นี้เลยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบสีนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับก็เลยจะได้ล้อพิเศษลายของมันนะครับผมว่าล้อตัวนี้ลายสวยกว่าปกตินะครับแล้วก็มีพวกขอบสเกิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยจัดมาเป็นสีดำแล้วนะครับด้านข้างในตัวใหม่นี้ก็จะมีโลโก้ อาร์ เอส มีมาให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเพิ่มความเท่ให้กับ Mu X คันนี้ได้ดีมากนะครับ ด้านข้างหูกระจกดำไฟเลี้ยวแบบนี้มีมาให้ครบถ้วนครับแล้วก็ที่เพิ่มมา Mu X มีกล้องรอบคันแล้วนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็มาที่ด้านหลังครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยว integrate อยู่ในนี้ไปเลยนะครับดูเท่ดูสปอร์ตมากๆนะครับคันนี้เป็นแบบเจ็ดที่นั่งแบบปกติสไตล์ Mu X นะครับก็มีที่เก็บของเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันไป พับลงไปปุ๊บก็จะแบนเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการนูนอะไรขึ้นมาเลยสามารถสไลด์ของเข้าไปด้านในได้แบบง่ายๆเลย เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับที่ใช้กันมาสักพักแล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแบบเดิมนะครับแต่ครั้งนี้นะครับมาแบบ Euro ห้า แล้วนะครับก็จะมีเจ้า Diesel Particulate Filter มาให้นะครับยังไม่ต้องเติม AdBlue นะครับเป็นแค่ ดี พี เอฟ ปกติอยู่ทุกคันมาพร้อมกับเกียร์หก สปีดพร้อม Revtronic นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าทนทานใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ สี่คูณสี่ เนี่ยมีเพียงแค่ สามจุดศูนย์ ลิตรตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ Ultimate จะไม่มี สี่คูณสี่ มาให้แล้วครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า New Isuzu Mu X นะครับต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับพวกแดชบอร์ดอะไรต่างๆนะครับแต่มีการเปลี่ยนหลายจุดเลย นะครับเริ่มจากดีไซน์ภายในของ อาร์ เอส เลยนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับที่มีการเดินด้ายสีเขียวเหมือนโลโก้ด้านหน้าเลยครับทุกคันมี Android Auto กับ Apple CarPlay มีมาให้เป็นแบบ Wireless ด้วยนะครับถือว่าดีมากครับจอตรงกลางดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับมีการปรับแต่งระบบ เอ ดี เอ เอส ได้จากในรถแล้วนะ Front Collision Warning อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบถ้วนอยู่แล้วเหมือนตัวก่อนนะครับแค่มีเพิ่มมาบางอย่างพวก Lane Keeping Assist นะครับ Emergency Lane Departure แล้วก็เจ้า Traffic Jam Assist นะครับมีมาใหม่แล้วก็ตัว เอ ดี เอ เอส ตัวปกติเนี่ยมีการ Optimize ให้มันเสถียรมากขึ้นนะครับแล้วก็ smooth มากขึ้นในการใช้เบรกแล้วก็ใช้คันเร่งนะครับถือว่าดีมากครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกนะครับก็คือประทับใจกับพวงมาลัยนี้มากๆนะครับรู้สึกเลยว่ามันเบาลงเยอะนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงหลายคนนะครับที่มองรถยนต์ใหญ่แบบนี้ที่สามารถใส่ของได้เยอะแล้วก็ไปทั้งครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะเหมาะกับตัวเก่าเยอะเลยนะครับใครนะครับที่สนใจ The New Isuzu MU-X คันนี้นะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ